ตลาดสดพระราม4
ร่วมด้วยช่วยขายโดยดีนี่เบบี้โลชั่นและเบบี้ออยสมายบูสเตอร์ซีรีส์ เย็นเย็นเครื่องดื่มน้ำเก๊กฮวยผสมน้ำผึ้ง ก่อนจะพาไปชิมขนมไทยตระกูลทองเจ๊บุ๊กขอแวะซัดก๋วยเตี๋ยวเรือสูตรเด็ดอยุธยาให้อิ่มพุงกันไปเลย และถ้ามาแถวเกาะเรียนอยุธยาก็ต้องร้านพี่หน่อยก๋วยเตี๋ยวเรือเส้นแซ่บร้านนี้เขาเปิดขายมาจะ10 ปีแล้วนะจ๊ะเธอดู น้ำส่งน้ำซุปหอมไปถึงคุ้งน้ำฝั่งโน้นน่ะ
มาอยุธยาก็ต้องมากินก๋วยเตี๋ยวเรือ จะไปกินสายไหมก่อนได้ไงนะเป็นของหวานจ้าก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยาแท้ๆคุณผู้ชมค่ะต้องบอกเลยว่ามันไม่ใช่ชามใหญ่แบบนี้ แต่ถ้าเกิดต้องการพิเศษก็ทำได้
ทำได้ค่ะ
แต่ปกติแล้วเขามีทั้งหมด3ไซส์ไซส์1ไซส์2ไซส์3เวลาจะกินให้อร่อยต้องเป็นไซส์เล็กแบบนี้ชามเท่าไหร่คะ
ค่ะ ถูกต้องค่ะ 15 บาทค่ะ
15 บาท แล้วชามกลางล่ะ
30จ้า
30ชามใหญ่
40ค่ะ
ราคาดีดีความอร่อยความแซ่บงานบุโกะขอเป็นเกาเหลารวมต้มยำ1ค่ะ
จัดมาเลยค่ะพี่หน่อยขอเบาๆแต่โจกโจกเอ๊ะยังไงเตี๋ยวเรือเส้นแซ่บเขาบอกว่ามีดีที่เส้นแต่ความแซ่บก็ใช่ย่อยนะเธอเพราะพี่หน่อยปรุงเจ้มจนขั้นสุด
หิวอะไรจะกินก็ให้บอกมาจะหุงจะหาให้คุณได้สุขใจ
ที่ร้านเนี่ยมีทั้งหมดกี่เส้นคะจริงๆแล้ว
เส้นเล็กวุ้นเส้นบะหมี่เส้นใหญ่
โอ้โห โอ้โห ใส่แบบไม่ยั้งกันไปเลยนะจ๊ะ
ไม่ยั้ง
ความอร่อยของก๋วยเตี๋ยวเรือนะคะมาอยู่ที่กระเทียมเจียวด้วยนะคะคุณผู้ชมค่ะก๋วยเตี๋ยวเรือส่วนใหญ่นะคะไม่มีเวลาเจียวกระเทียมเองนะคะดังนั้นเนี่ยต้องหากระเทียมเจียวที่รสชาติเหมือนกระเทียมเจียวที่เจียวเองมาใช้แทนร้านของพี่หน่อยนะคะเลือกใช้กระเทียมเจียวนะคะตาไร่ทิพย์นั่นเองเพราะกระเทียมเจียวตาไร่ทิพย์ไม่มีการผสมนะคะเป็นกระเทียมเจียวที่เจียวมาจากหัวกระเทียมแท้พันธุ์ดีด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะคือทีแรกเราก็เจียวกระเทียมเองนะคะเจียวเหมือนของไร่ทิพย์เรามาเห็นของไร่ทิพย์แล้วก็เราก็ไม่ต้องเจียวเองเราจะไปเจียวเองให้มันต้องเสียเวลาทำไมเราเอาเวลา
เสียเวลาทำไม ซื้อปุ๊บเทปั๊บ
ใช่ค่ะเหมือนเราทำเองเลยค่ะ
สีสันสวยงามด้วย
สีสันก็สวยงามด้วยค่ะแห้งเหลืองทองสวย
โอ้โหสีสวยจริงๆที่สำคัญคือสะอาดมากได้มาตรฐานปลอดภัยไม่มีสารเจือปนนะคะจะเอามาปรุงใส่ก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยากี่ชามต่อกี่ชามก็อร่อยเหมือนกันหมดทุกชามดีๆค่ะ
ก็ของเขาดีไม่อย่างนั้นจะครองใจพ่อค้าแม่ขายได้เยี่ยงไรพี่หน่อยยังพูดเลยว่าสะดวกมากคุณภาพก็ดีเหมือนเจียวเองที่สำคัญเนี่ยราคายังคุ้มค่าเวอร์จะใส่ให้ลูกค้าทั้งชามเล็กชามใหญ่ก็ไม่หวงใส่ไปเลยเบิ่มเบิ่ม
รายการตลาดสดพระราม4นะคะขอมอบผลิตภัณฑ์ตาไร่ทิพย์นะคะให้ทางร้าน1กระเช้าค่ะ
ขอบพระคุณมากๆนะคะ
มอบกระเช้าให้ชื่นใจกันไปแล้วคราวนี้ก็ถึงเวลาเชมมาร้านพี่หน่อยต้องโดนเตี๋ยวเรือต้นตำรับอยุธยาต้มยำก็แซ่บสุดนะเธอ และเขายังมีก๋วยจับยวนให้ได้กินกันอีกด้วย เรียกว่ามาที่เดียวครบเรื่องเส้นตามชื่อร้านเส้นแซ่บเจ๋งๆ
อันนี้ไม่ต้องปรุงแล้วนะเพราะพี่ปรุงแล้วนะ
<laughs> ไม่รู้ว่าจะถูกปากไหม
เส้นก็เราก็เลือกสรรมาเป็นอย่างดีถูกต้องไหมคะ
เส้นนี้เป็นอยุธยาดั้งเดิมเลยค่ะอาแปะที่ตลาดหัวรอเขาทำมาหลายสิบปีแล้ว
อ๋อเหรอ อืม คนที่นี่ที่เขามากินเยอะสุดกี่ชามคะ
ค่ะ 15 ชามถึง18 ชามต่อหนึ่งคนนะคะจะมีอยู่คนหนึ่ง
ขาประจำ
ค่ะประจำค่ะ
เขาจะกินเนี่ยเท่านี้เลย
ค่ะมาคนเดียวก็กินเท่านี้
โอ้โห
เธอจะยอมไม่ได้นะใหญ่บุ๊กเธอเป็นนักสู้ลุยค่ะความก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยาแนะเลยว่าต้องชามเล็กๆไซส์15 บาทนี่แหละมันใช่จะกินชามใหญ่ก็ไม่ผิดค่ะแต่อยากให้กินชามเล็กมันเฟนกว่ากันค่ะคุณผู้ชม
ก่อนมาขายก๋วยเตี๋ยวทำอะไรมา
ทำธุรกิจค้าไม้เก่าค่ะ ไม้เก่า
อย่าบอกว่าโต๊ะที่เรานั่งอยู่นี่คือไม้เก่า
ทำเองหมดพื้นข้างล่างคือเหลือจากลูกค้าเลือกแล้วแล้วก็มาปูอันนี้ก็คือทำเองจากไม้เก่าเคาน์เตอร์เก้าอี้ใช่หมดประตูทำเองหมดค่ะค่ะ
อืม แล้วอยู่ๆทำไมถึงมาเป็นธุรกิจก๋วยเตี๋ยวอ่ะ
ธุรกิจนี้ก็เริ่มซบเซาไม้เก่าก็เริ่มหายากขึ้น
ค่ะ อ๋อ
ก็เลยลองอย่างอื่นบ้างแล้วทั้งบ้านชอบทานก๋วยเตี๋ยวนะคะ
ค่ะ
ก็เลยเอาหาสูตรเป็นสูตรอยุธยาแท้ๆดั้งเดิมเลยก็มีคนมาสอนให้
อืม ค่ะ ธุรกิจไม้ก็หยุดไปเลย
ก็ยังไม่หยุดค่ะก็ย้ายไปทำที่อำเภอนครหลวง
แต่หนูแอบสืบทราบมาว่า ทำธุรกิจไม้เก่าอะไรเก่าข้างหลังก็เป็นเรือเก่า
ใช่ค่ะ
จากไม้เก่าเหมือนกัน
ไม้เก่าค่ะ
เคยเจอแม่นางเรือไหมอย่างนี้ไหมพี่
มีอยู่วันหนึ่งมีน้องที่สนิทกันเมื่อก่อนก็เราจะขายร้านค้าด้วยเขาก็มาจอดรถมาซื้อเครื่องดื่มเสร็จแล้วทีนี้เขาไปกระแทกแม่ย่านางคือเดินชนแล้วเขาทีนี้เขาก็แกล้งทุบ
ค่ะ อืม
เขาก็ไปสตาร์ทรถสตาร์ทยังไงก็ไม่ติดทั้งที่ขับมาจอดดีๆ
เออ
แล้วก็บอกเห็นไหมก็ไม่คิดว่าเขาจะเจอเขาก็เจอจริงๆก็เลยมากราบขอโทษ
มายกมือไหว้ขอโทษ
ก็สตาร์ทติด
นั่น เป็นเรื่องความเชื่อส่วนบุคคลคุณผู้ชมแต่จริงๆบอกว่าถ้าไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่
ใช่ค่ะ
เหมือนคำโบราณที่ท่านว่าเลย
ใช่ค่ะ
ก็เป็นครั้งนั้นครั้งเดียวที่เคยเจอแล้วก็ไม่อยากลองของอีกเลย
ไม่ลองค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวเรือที่ว่าอร่อยแล้วเด็ดแล้วอีกหนึ่งอย่างที่ต้องไปตามหาก็คือขนมไทยตำนานเท้าทองกีบม้าอยู่ตรงไหนอะ
11อันนั้นก็ซอย13ค่ะ
จากซอย11ไปซอย13เลยกินข้าวไม่กินหวานได้ยังไงล่ะ
ค่ะ ไม่ได้ค่ะแล้วก็
ต้องไปเรียนรู้การทำขนมไทยหน่อย
อร่อยค่ะ
ทองหยิบทองหยอดฝอยทองจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ
ว่าแล้วก็ไปถึงเวลาไปตามหาทายาทเท้าทองกีบม้ากันแล้วล่ะจ้าพี่หน่อยบอกว่าอยู่เกาะเรียน ซอย 13 ถัดจากร้านพี่หน่อยไปซอยเดียว แล้วให้ขับเข้าไปสุดซอยเลย นั่นแหละ อาณาจักรแม่มะลิเขาละ
มาตาม location เลย แม่มะลิอยู่ไหนอ่ะอ๋อนี่ไงวิสาหกิจชุมชนกลุ่มขนมไทยป้ามะลิอ่ะเดี๋ยวเราไปถามดูก่อนป้ามะลิอยู่ไหนดิ อุ๊ย สวัสดีค่ะคุณยายมะลิหรือเปล่าคะเนี่ย
จ้าสวัสดีจ้า ใช่จ้า
สวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดี
คือบุโกะมาตามรอยในละครมาตามหาทายาทเท้าทองกีบไม้ทำทองหยิบทองหยอดฝอยทองคุณยายมะลิใช่ไหมคะ
ใช่จ้า
เคล็ดลับมันอยู่ตรงไหนคะคุณยายขา
เคล็ดลับ เคล็ดลับมันก็อยู่ตรงที่เราโรยเนี่ยให้มันเป็นแผ่นกลม
มันไม่ทำกันง่ายๆนะคุณยายว่าไหมเพราะตอนแรกเราคิดว่ามันแค่4มันต้อง5นะเธอแล้วอย่างนี้เวลาขายยังไงคะแม่คะ
ๆดอกละ5 บาท
ดอกละ5 บาทนี่เวลาซื้อกินอย่าไปต่อนะ
เราก็บังเอิญชื่อเหมือนเขาใช่แล้วก็เราก็ทำขนมเหมือนเขา
แม่มะลิเหมือนกันเลย โอ้โหโชคดีไปเลยคราวนี้
แล้วบ้านเราก็อยู่ใกล้ๆบ้านญี่ปุ่นด้วยก็เลยเหมือนเราเป็นทายาททางขนมไทยของเขาไปเลย
80เป็นดาวเด่นเลยของอยุธยาเลยแม่ โอ้โห
ตลาดสดพระรามสี่